สภาพอากาศภายในเขตเทศบาลเมืองเลยปกคลุมไปด้วยฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ท้องฟ้าขมุกขมัวค่ะ เพราะว่าเกิดไฟป่าบริเวณภูสะนาว เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูห้วยหมาก ใกล้ๆกับเขตทหารค่ายศรีสองรัก ตำบลนาแขม และตำบลศรีสองรัก อำเภอเมืองเลย เหตุการณ์เนี่ยต่อเนื่องเป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ พื้นที่ป่าเสียหายไปหลายพันไร่ และยังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้กำลังหลักๆในการดับไฟป่าตอนนี้ต้องขอความร่วมมือจากหลายภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทหาร ทางอบต.ทางชาวบ้านเองก็ต้องระดมกำลังกัน พร้อมกับเอาอุปกรณ์เข้าไปช่วยกันดับไฟป่า ไปทำแนวกันไฟกันตลอดทั้งวันทั้งคืน แต่เนื่องจากจุดที่เกิดไฟป่าเป็นภูเขาติดต่อกันหลายลูก ลามไปทั่ว การควบคุมเป็นไปด้วยความยากลำบาก เช้าวันนี้ชุดเฉพาะกิจดับไฟป่าจังหวัดเลย ขอความร่วมมือกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลใกล้เคียง ระดมกำลังจิตอาสาสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าทั้งที่ภูสะนาวและภูบ่อบิด เพื่อไม่ให้ไฟลุกลามไปมากกว่านี้ กรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษามหาราชินี เทศบาลเมืองเลย
นี่ครับแนวกันไฟด้านหลัง
วัดได้หนึ่งร้อยสามสิบหกไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะซึ่งก็เกินค่ามาตรฐานในระดับสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพ
มจรครับ
ส่วนดัชนีคุณภาพอากาศหรือว่าค่า เอ คิว ไอ ก็พุ่งไป สองร้อยหกสิบสอง ค่ะ สาธารณสุขจังหวัดเลยแนะนำประชาชนแบบนี้ค่ะ สวมหน้ากากป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร งดการออกกำลังกายกลางแจ้ง หรือว่ากิจกรรมที่ใช้แรงมาก ควรจะสังเกตอาการผิดปกติ ถ้าเกิดว่าไอหายใจลำบาก หรือมีอาการระคายเคืองตา ก็ขอให้ไปพบแพทย์ค่ะ